นายโดนคดีอะไรมา
ผมโดน <chuckles> ฉ้อฉลโกงแล้วก็ embezzlement แปลว่าอะไรไม่รู้แล้วก็ฆาตกรรมครับ
นายเป็นติดคุกเพราะคดีฆาตกรรมใช่ไหมกี่ปีเนี่ย
<laughs> ก็ติด 14 ปี
ไปเลยไม่ต้องมาอยู่กับเรา
โอ้แก่เลยของพี่แตมนี่มาเป็นแบบเป็นก่อการร้ายเลย armed robbery assault แก <chuckles>
<laughs>
ทำไมติดแค่เท่าไหร่เนี่ย8 ปีแล้วผมฆาตกรรมติดแค่ติดตั้ง14นะ
ถึงเราจะปล้นเนี่ยแต่เราไม่ฆ่าใครไงไม่เหมือนนายอ่ะ
โอ้เดี๋ยวนะแล้วติดอาวุธซะแบบว่า
นายก็ต้องติดอาวุธสิไม่งั้น
ทำยังไงปล้นยังไงให้ไม่ตาย
<laughs> นายจะฆ่าคนได้ยังไง
ปล้นยังไงให้คนไม่ตายกันนะ
เห็นไหมครับเรามีความสามัคคีตั้งแต่การเลือกตัวละครแล้ว
โอเค <laughs>
อ้าวนาย
ให้เกียรติให้เกียรติ
วันนี้เป็นไงบ้างนั่งรถทัศนศึกษามาด้วย
เอาอันนี้ผมเหรอ
<laughs> เป็นนายนั่นแหละ
<chuckles> จำหน้าไม่ได้ <chuckles> จำหน้าไม่ได้
หน้าโจรขนาดเนี้ย
ทำไมเมื่อกี้เหมือน เมื่อกี้รู้สึกเหมือนหน้าหนุ่มกว่านี้หรือเปล่าทำไมพอมาหน้านี้ปุ๊บแก่ลงไปทันทีเลย
นี่แหละคนทำความผิดก็แบบนี้แหละเจ้าฆาตกร
ไม่นะ ผมไม่ได้ตั้งใจผมไม่รู้เรื่องผมเสียความทรงจำ
โอ้โห
ต้องปรึกษาทนายก่อนนะครับ
ฆาตกรนี่ก็พูดแบบนี้กันหมด
<laughs> โอ้แย่ละ <chuckles>
ไหนไหนไหนเด็กใหม่มาไปดูก่อน
Move your asses inside.
เฮ้ย
ย้ายตัวเข้าไปข้างล่างได้แล้ว
ไหนเด็กใหม่
ไม่ต้อง <laughs>
เฮ้ยมันมีตัวเดินช้าตัวหนึ่งอะ
แล้วดูท่าเดินแบบว่ารู้ <laughs>
โดนแน่นายหันซ้ายมาดิ นายหันซ้ายมามองขึ้นไปด้านบนใช้หมุนกล้องขึ้นมา
อุ๊ย <laughs> เจอละเจอละ
นายลองหมุนกล้องใช้เมาส์
โอ้ยผิดด้านผิดด้านกดได้อ๋อกด
เนี่ยนายจะเห็นเนี่ย
ซ้าย
โดนแน่ไอเด็กใหม่
ตายละ เด่นเชลคนนั้นอ่ะเดี๋ยวกัน เดี๋ยวเจอกันครับเดี๋ยวเจอกัน
<laughs> นะ ได้
เฮ้ยโอ้โหโหนบาร์ได้ด้วยครับฮึบ อือหือ
เฮ้ยหนบาวอ่ะ
สอง สามนี่โอ้โหฟิตครับฟิตปังฟิตปังช่วงนี้ฟิต
เฮ้ยจอผมมีคนโหนบาร์อยู่
มีคนมองด้วยน่ะมีคนมองด้วย <chuckles> เอาไงครับ
นี่เราจะรบกวนสมาธินายไว้ด้วยการเดิน background
<chuckles> เห็น NPC คนนู้นไหมเขาดูเดินแบบแปลกๆไงไม่รู้
มันดูเดินแบบติด
โอ้
bug อะ
13
เฮ้ยตรงนี้เราก็ดึงได้นี่หว่ามา
Let's get that
10
โอ้ยสบาย
10
มา
14
5แล้ว
10
6แล้ว
โอ้โหมันเอาซะเหนื่อยจริงเลยเนี่ย
เราจะตามมาเกี้ยว9แล้ว
10 10 10โอ้
11แล้ว 11
แล้ว
เออ
ผมได้แค่15ผมได้แค่15เอาอีกที
นายต้องได้มากกว่านั้นนายต้องได้มากกว่านั้น มันแข็งยังเลย
ไม่ไหว ผมได้แค่นี้ผมได้แค่15ไม่ไหวแล้วกล้ามมือจะขึ้นแล้วครับกล้ามมือคุณเนี่ย
เฮ้ย โอ้
พอแล้ว
โอ้ย
Still got it
โอ้ยพอโอ้เมื่อย
โอเค
ฝากไว้ก่อน
ไหน
เราต้องไปที่ลานบาสเกตบอลน่ะเฮ้ยอาจจะมีการเล่นบาสกันเกิดขึ้นก็ได้
นี่ไง ตรงนี้เขาบล็อกไว้ไปไม่ได้บล็อกไว้อะ
ไปเล่นบาสกันดีกว่า อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาเดี๋ยว เอามองได้ด้วยครับ
เฮ้ยปล่อยฉัน
อยู่นี่นี่เอง
อ้าว
It's time to play.
ในเวลาเล่นแล้ว
เฮ้ย มันชวนเล่นบาสโอ้ย ไม่ใช่เล่นบาสเหรอ
โอ้ยเชียร์กันใหญ่เลยครับ
Hey,
เอาโดนเข้าไปเฉยเลยครับ
อ้าว มาด้วยมา
เอาโดนเข้าไปเฉย
Take him down!
ใช่เอา
Come on, motherfucker!
เอาโอ้โหเปลี่ยนเป้าหมายเฉยเฮ้ยอื้อหือ
มา
กดอื้อหือกด
เฮ้ยมา
คลิกซ้ายเพื่อ strike ครับเอา กดเคาน์เตอร์กดคลิกขวาแล้วก็คลิกซ้ายคลิกอื้อหือเจ็บหัวเล็บน้อยถึงปานกลาง
มา รุ่นน้องโชว์แล้วเนี่ย เดี๋ยวดูฝีมือรุ่นพี่บ้าง
ไม่เดี๋ยวพี่กด
เอา
พี่กด
Yeah, you like this?
เย่อยู่ไร ไปโดนถุยด้วย โอ้โหนะครับโอ้โหนะครับ
มันไม่ใช่คลิกขวาเหรอ เอาใหม่ก็ได้
เอาต้องเริ่มใหม่ด้วยต้องเริ่มใหม่ด้วยนะ
โอ้ยฝีมือรุ่นพี่นี่
อืมเอาเข้าเอาเข้า
ไอ้เมื่อกี้มันเป็น ภาพในจินตนาการ นะอย่างน้อยก็ ดูพอกินได้นะ
อะ โอ้โหเข่าเฟิร์มเชียว
นายมองเราอย่างเดียวเนี่ยคิดอะไรหรือเปล่าเนี่ย
เออ <chuckles> โดนบล็อกไว้ อ๋อต้องให้เขาหลีกทาง อ๋อโอเค
How about you two lovebirds have a chat somewhere else?
ดื่มได้ ด้วยเนี่ยดื่มน้ำดื่มซุป
I want to eat.
ข้าวเป็นก้อนหนึ่งเลย
Hey,
นาย
is someone talking?
<chuckles>
No?
เนาะ
มันไม่ยอมให้เราไปมันบอกว่าไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย เนี่ย
Show force ต้องใช้กำลังแล้วครับ
ใช่
Guys, don't fuck with me when I'm hungry, okay?
เออกำลัง
อย่ามายุ่ง
Ooh, we got a tough guy over here.
หิวอยู่นะอย่ามาหา เรื่อง
Sure looks like it.
All right. So what are you gonna do about it, gringo?
How about this?
นี่แหละโชว์พละ
Oh, hey, man, all right, shit, man, relax, okay,
กำลัง
Very relax okay go
go. Fuck, eat.
เออเนี่ย
<laughs> ต้องให้ใช้กำลังนะ
เออต้องให้ใช้กำลังเห็นป่าวว่าการใช้กำลังเนี่ยแก้ปัญหาได้ทุกอย่าง
<chuckles>
That it?
ขอ
Yeah, what do you think this is?
Happy Meal Happy Meal
A goddamn restaurant?
Hey, you, here I come!
<chuckles> เออเอ้าเฮ้ย
เอาไม้ก็เหรอ
เฮ้ยอื้อฮือมาอีกยังจะมาอีกเฮ้ยเขาถือมีดมาด้วย
มันมีของแหลมอ่ะ
เฮ้ยตายแล้ว อื้อฮือมาแล้วพี่มาแล้วยังไงยังไงคุณยังไงมายุ่งอะไรพี่ผมอื้อฮือ
โอ้ย
เขามีที่ซ้อนเขามีที่ซ้อน อื้อฮือมันบวกกันได้ตลอดเวลาเลยบวกกันได้ตลอดเวลาเลย
โอ้ย โอ้ยน่าจะเจ็บ
โอ้โฮแป๊บหนึ่ง back away back away เดี๋ยวก่อน
ถอย ถอยถอย
Come closer.
ถอยก่อนเลยถอย ก่อนเลย
Let me carve you up.
เฮ้ยเฮ้ยตอนนี้มัน
นี่เออ
อื้อฮื
Come on, come on.
อโอ้โฮไม่สะทกสะท้าน
หน้าเท้า
Where you going?
ไม่สะทกสะท้านถอยอีกครับถอยอีก
เวียงถาดแบบซิงโค
Fuck you, man.
ถอยอีกใจเย็นใจเย็นเฮ้ยเอานี่ไปอีกอื้อฮือเอา
เอากระทะไหม
กระแป๋งอื้อฮือไม่สะทกสะท้านเลย
Come on, come on.
เราว่าต้องทำอะไรสักอย่างละเกี้ยว
สุดทางแล้วครับสุดทางแล้ว
โอ้ยโอ้ย
เออจะจิ้มเอาเขาจะจิ้มเอา โอ๊ยโอ๊ยอื้อฮือมันอเนจอนาถเหลือเกินชีวิตในนี้เนี่ยเฮ้ย
โอ้ย
ใจเย็นใจเย็น
Grab him! Come here, asshole!
โอ้ยรอตายแล้ว
Come on.
อุ๊ยโอ้โฮเขาตีผู้คุมเฉย
Come on, what do you want? Who wants to die first? You?
ใครอยากตายก่อน
Yeah, come on. Die! Huh?
ยังไงยังไง
Come on, first!
อุ๊ยโอ้โฮจิ้มจิ้ม
อุ้ย อุ้ยมันแทงจริง
Take this! This!
อื้อฮือต้องมีตายแล้วล่ะต้องมีตายแล้วล่ะ
เฮ้ยจริงๆอาจจะเป็นแบบมีดปลอมก็ได้แบบเสียบแล้วแบบมันพับเข้าไปข้างในอะมีดเด็กเล่นอะ
แต่เมื่อกี้นี่เลือดพุ่งเลยนะครับ <chuckles>
น้ำสตรอเบอรี่ไงเขาแจกให้ยาม
<chuckles> สตรอเบอรี่นี่สีแดงฉานเลยไม่ใช่สีชมพูเหรอสตรอเบอรี่เนี่ยครับพี่
น้ำมะเขือก็ได้
<laughs>
อย่าโดนจับใช่ไหม
Okay.
ใช่
Keep your eyes sharp.
ได้เดี๋ยวจะจับตาดูให้โอเค
Yeah.
นายดูดีๆนะเดี๋ยวเราจะไปปล้นไขควงเนี่ย
ของแค่นี้ โอเคต้องเป็นหูเป็นตาให้ครับได้
ใช่ใช่
อะฮะเรากด G กด G คือ อะไร
Okay, I'll distract the nurse.
โอเคเดี๋ยวจะล่อพยาบาลให้
เออ อย่าเพิ่งเรียกอย่าเพิ่งเรียกนอนก่อนนอนก่อน
อ้อๆๆโอเค กด E กด E ก่อนกด E เรียกพยาบาลมาก่อนครับ
โอ้ป่วยป่วยเหลือเกิน
อันนี้ไงมาแล้ว <chuckles>
ผมรู้สึกไม่ค่อยสบาย
<chuckles> ผมเนี่ยไม่สบายกว่าห่มผ้าเสียหนาเตอะเชียว
เฮ้ย
มาแล้ว
อย่างนี้มั้ง
มานี่มา
What can I do for you?
พยาบาลครับเป็นไงบ้างเฮ้ยไม่ใช่
สวย <chuckles> เดี๋ยวๆๆจะโดนจับได้จะได้เพราะว่ากดชวนคุยเรื่อยๆได้อยู่
เออชวนคุยไปก่อนชวนคุยไปก่อน
หยิบน้ำก่อน
You look a bit pale.
อุ๊ยอื้อ
โอ๊ยนายทำ
Something wrong?
ฮือแก้วมันตก
แก้วแตกอ่ะ
Shit, Vincent needs to do something about that guard.
แก้วมันตกขอโทษด้วยนะครับคุณพยาบาล
เออ
หยิบหยิบ
มันบอกว่าวินเซนต์ต้องทำอะไรกับกาดอ่ะ
ต้องทำอะไรกับกาด
นายทำอะไรไหม
เนี่ยเหรอ ก๊อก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 
เออดีดี
มันร้อนนะรู้หรือเปล่า
ไปแล้วไปแล้วเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมทำดีมากทำดีมาก
<chuckles> สวยเรียบร้อย
โอเคโอเค
<clears throat>
ได้ไขควงแล้ว เฮ้ยหลบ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 
อุ๊ยโอ้โฮไม่เห็นได้ยังไงก่อนไม่เห็นได้ยังไงก่อน
Stain is never gonna come out.
ไปแล้ว ครับ
เฮ้ยได้ไขควงแล้วได้ไขควงแล้ว
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม อุ๊ยเขา หันกลับมาเฉย
Oh, gonna need soap. Better head to the
อ๋อเมื่อกี้มันเปื้อนกาแฟมันก็เลยต้องไปล้างตัวล้างมือเยี่ยมเยี่ยม
อา พยาบาล
Anything else?
เขากำลังจะกลับไปแล้วแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ
เยี่ยม ทวงเวลาพยาบาลให้หน่อย
ผมหิวมากเลยตอนเนี้ยตอนนี้ผม หิวมากเลย
I'm really hungry. Could you get me some more food, please?
ขออาหาร หน่อยได้ไหม
ชวนคุยชวนคุยไปชวน คุยไป
I thought that was a snack.
ได้ครับได้
Sorry, that's all you get.
ดู background
นี่ไงน่าจะได้น่าจะ Sneaky sneaky อุ้ยอื้อหือ
ดูจอนายมันมีอะไรมาข้างหลังอะ
<laughs> น่ากลัวมาก <laughs> ไม่เห็นได้ไงก่อน คนพวกนี้ก็ NPC ติงตองนะเนี่ย
ความ คือเมื่อกี้ถ้าดูจอเกี้ยวเนี่ยความเนียนไม่มีเลยอะมันเดินมาแบบซึ่งหน้า
<laughs> แล้ว เลยแบบ ได้ไขควงมาแล้วครับ เย้
เฮ้ย
Hey, what are you up to?
เฮ้ยทำไรน่ะ
Nothing.
Let's move.
ไม่ได้ทำ ไร
Yeah, sure.
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรวางไว้ข้างนอกก่อนเดี๋ยวได้ใช้
standby ไว้ก่อน
เราคงต้องหาวิธีปีนขึ้นไปข้างบนอะเกี้ยว
มีคุยได้สองคน ผมลองคุยคนนี้กัน
ใช่ใช่
Excuse me. It's my first day doing this.
โทษที ฉันทำงาน ครั้งแรก <chuckles> ดูพื้น
How long have you been working up here?
หลัง
Way too long, man.
นายทำงานที่นี่นานหรือยังทำนานแล้วฮะดูวิชาเดียนไทยรู้ต้อง ราดน้ำมัน อันนี้คืออะไรอาบน้ำมันเหรอ น้ำมันมันตะนอยน้ำมันยาง
มันน่าจะแบบ นี่มันถูพื้นแบบอุ้ยโอ้โห
อุ้ย <chuckles>
โอ้ขา
Are we supposed to
คือน่าจะหนืด
มันสกปรกอะ
tar the entire roof?
ไหนลองคุยคนนี้สิ
Hey man, it looks
ไหนคุยด้วยคุยด้วย
เอ้ยว่าไงพวก
like you missed a spot.
Yeah. Seems like I have. Thank you.
นะฮะ
You're welcome.
<chuckles>
I haven't seen you before.
มีคนเอาจมูกมายื่นใส่ตรงนี้ ด้วย <chuckles>
First time working up here?
เหมือนยังมีส่วนร่วม
โอ้จมูกนี่นำ <laughs> อ่า
Yeah, it's my first, and by God, I hope.
ตอนนี้น่าจะ คุยอะไรไปก็ได้ก่อน
The view and the
<chuckles>
ไปทำความสะอาดก็ได้
นี่ไงเราต้องมานั่งถูตรงนี้นี่เอง
Really?
โอเค ไปถูด้วย ถูด้วย ถูด้วย งี้ใช่ไหมตรงนี้เนาะ
ใช่ใช่เราอุตส่าห์ได้รับจ้างพิเศษมาเราก็ต้อง
ไป
ถูเข้าไปใช่ไหม
ถูเข้าไปโอ้โหแล้วกว่าจะเสร็จใบไม้ก็ยังติดอยู่ด้วย
ใช่
ถูไป
เอ
ถูถู
๊ เหมือน จะทำให้มันหักได้แฮะ
อ่าเดี๋ยวกันนะ
โอ้ยไม้หักอะ
Guard! My broom is busted.
ก็
เฮ้ยนายตั้งใจทำงานไว้นะเดี๋ยวไปเอาไม้ใหม่มา
<chuckles> ได้ครับ ได้ โอเค เข้าไปแล้วงั้นเราก็วางของ <chuckles> ไปแห้นก่อนดีกว่า ไปแห้นก่อนดีกว่า
เฮ้ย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 ทำไมนายไม่ทำงานกลับไปทำงานกลับไปทำงานเห็นนะเนี่ยเห็น
ว้า ว มือมันลื่น มือมันลื่น มือมันลื่น
เฮ้ย
ผมแค่จะไปล้างมือเฉย
มาดงมาดื้อเนี่ยฉันมองนายอยู่จากระยะไกล
<chuckles> ๆไปหาไม้กวาดใหม่ก่อนไหม
ฉันมองนายอยู่เห็นไหมเนี่ยฉันจะเป็น background ให้นายเอง
โอเคทำงานจนหลังคนหลังแข็งกันหมดแล้ว
ทำงานทำงานไปทำงานไปอย่าอู้
โอเคคาดสายตาแล้วครับคาดสายตาแล้วก็ได้เวลาที่เราจะไปแห้น
How to get things around here.
เฮ้ยเฮ้ยเกี้ยวตรงนี้มันไม่มียามแล้ว
Well, it depends on what you want.
มันบอกไปเอาไม้
อุ้ยสวย ยังไงดี เราต้องไปกันทีสองคนเลยเหรอ ตรงนี้ทำอะไรได้ไหมไม่ได้
เฮ้ย อ๋อ
อ่า โอเค
เรานั่งยองๆรอนายอ่ะนายอย่าทำอะไรเรานะเออปีนขึ้นไป
<chuckles> นั่งยองๆ หลังติดกำแพง ขออนุญาตเหยียบ
เยี่ยมเยี่ยม
นี่ไงขึ้นมาแล้ว
What are you doing?
โอ้
Nothing. What's the problem?
อุ๊ยตายแล้ว
ไม่มี อะไร
I got you.
ชวนคุยชวนคุยชวนคุย
โอเคไปแล้วครับไป
It's hot as hell up here.
โอ้ย
แล้วไปแล้วไป
You're telling
ร้อนมากเลยอ่ะ
แล้ว
me, inmate.
ขึ้นนี่โอ
What?
เค
You know, some nice cold beers.
มาตรงนี้ลง
กิน
That'd cool us
ได้ใช่ไหม
เบียร์เย็นๆก็ดีนะ
down and make the days go by faster.
ฮึบกดคลิกซ้ายค้างเรียบร้อ
Yeah,
ย
that's true.
เฮ้ย
So, you gonna get us some beers?
กำลังลงไปข้าง ล่าง
Think this is a restaurant?
เดี๋ยวต้องออกประตูต รงนั้นแน่เลย
Get back to work.
เราไปขอเบียร์ให้นายไม่ได้
sneaky
Find a way back out again.
มันบอกว่าที่นี่ไม่ใช่ ละลกไม่ใช่แบบร้านอาหารนะเฮ้ยนายมาแล้วใช่ไหม
มาแล้วมาแล้วผมอยู่ตรงประตูละ stand เอ๊ะ
เฮ้ยนายเห็นจมูกเราไหมจากหน้าต่างเนี่ยเฮ้ยมันมีคนอู้อยู่ไม่ยอมทำความสะอาดเดี๋ยวจะจำไว้
เดี๋ยวนี่มันล็อกเกอร์นี่มา อันนี้ประตู <laughs> ผมออกไปได้ไหมตอนนี้ออกไปได้ไหม
น่าจะได้นะยามมันอยู่ตรงเนี้ย
Shit, it's locked.
เฮ้ยประตูเปิดไม่ได้มันล็อกอยู่พี่ ต้องมาเปิดให้ผมแล้ว
Leo, can you help me out?
Give me a minute. I'll break open the lock for you.
เดี๋ยวช่วยออกให้แต่ถ้าเราไม่ออกเนี่ยนายก็ติดอยู่ที่นี่ใช่ไหม
เดี๋ยวไหนว่าเราต้องทำงานด้วยกันไงล่ะครับไม่ใช่เหรอ
แต่นายอ่ะทิ้งให้เราต้องไปกวาดพื้นน่ะต้องไปถูพื้นน่ะเห็นเปล่า
<laughs> แหมนิดนึงเองครับนิดนึงเอง
ไม่ได้เราต้องทำความสะอาดให้เสร็จก่อนนายอยู่ในนั้นไปก่อนนะ
<laughs> พี่ปล่อยผมออกไปปล่อยผมออกไป
<laughs> โอเคโอเคโอเค
ผมไม่อยากอยู่ที่นี่ <chuckles> ไม่อยากอยู่ที่นี่ที่นี่มันมืดกลัวที่แคบ
ได้ ได้ได้มา
ก๊อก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  สวย
นายเป็น อิสระแล้ว
thank you เย้ขอบคุณครับ
มีหนังสือมาให้ด้วย ที่นี่ให้หนังสือมาอ่านตอนดึกอ่ะ
Hey, Leo.
นี่อ่านหนังสือ
Sup, Fred?
Got something special for you to read.
The Bird
นี่ อยู่ๆก็เป็นคนรักการอ่านอ่ะ
Hope you like it.
Sure I will.
<laughs> มันต้องมีอะไรซ่อนอยู่ในหนังสือแน่เลยเหมือน Prison Break อะไรเงี้ย
ใช่นี่ ตะไบไงล่ะนายมันน่าจะมีตรงที่ให้เราเฮ้ยตรงนี้ผมทำอะไรได้ฮะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้เราดูได้อันนี้ผมดูได้
น่า
อ่าฮะมีการมานะมีการมานะ
เอามีกัดมาเหรอ
ใช่ใช่มาแล้ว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 เออนิ่งไว้นิ่งไว้
จะยืน ปกติครับไม่มีอะไรใช่ไหม
นี่นี่นี่
Excuse me.
distract อ๋อ distract ได้โ
What?
เออดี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 
ทษทีนะ
ชวนคุณไปชวนคุณไป
You have a book มีหนังสือ หรือเปล่า
I can't sleep. Do you have a book I can read?
ผมนอนไม่ หลับมีหนังสือหรือเปล่า
What do I look like, a librarian? Go to sleep.
ไปนอนเดี๋ยวนี้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอ้า
เอ อ จะมาไม่มีอะไรครับ
What are you doing up this late?
อยู่ๆก็อยากเข้าห้องน้ำ
<laughs> ต้องไวเหมือน
Stop busting my balls, man.
กันนะเนี่ยต้องไวเหมือน กันนะเนี่ย
I'm not doing anything.
<chuckles>
ปลอดภัยไหมปลอดภัย
เขาไปแล้วเขาไปแล้วเขาไปแล้ว
โอเคโอเคโอเค ว้า
ต่อ
ว
<chuckles> ไขไปครับไขไป
ทำอะไรทำอะไร
มีคนกำลังเดินมาแต่ว่ายังได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่ใช่ไหม
อ่าโอเค
นี่
กำลังเดินมา
ต่ำเข้าไป
อ๋อพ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 อก่อนพอก่อนพอก่อนพอก่อน
จะ
อืม
ไอ้ชวนคุยชวนคุย
<laughs>
เยี่ยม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 
ไปไปไปชวน คุยชวนคุย
Guard, do you have a second?
ฮะเดี๋ยวเราต่ำไป
Yeah?
อ่ะฮะผม มีถามเรื่องวันเยี่ยมถามเรื่องวันเยี่ยม
Is tomorrow a visiting day?
No.
You sure?
Yeah, go to sleep.
ต่ำต่ำ
ไปไปปิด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 พี่เขาไปแล้วเขาไปแล้ว
เอาไป
ฮึด
ว้าวผมอยากเข้า
ฮึด
ห้องน้ำตอนดึกอีกแล้ว
Go to bed, inmate.
<chuckles>
I'm not tired.
<laughs>
Leave me alone.
ปกติครับปกติ
<laughs>
เฮ้ยมันไปแล้วไป
ไปแล้วไปแล้วปล่อยเขาเดินไปปล่อยเขาเดินไป
ว่าแต่ห้องน้ำที่นี่ชักโครกมันไปไหนอ่ะมันไม่ไปข้างล่างไม่มีท่อ
โอเคต่อ <laughs> <laughs> เออจริงด้วย
รูมันตันอ่ะ
แปลกจัง
โอ้โหมันตำนานเหลือเกินนะเกี้ยว
เดี๋ยวกันนะเขายังไม่มีคนมายังไม่มีคนมายังได้อยู่ยังได้อยู่
เฮ้ยปลอดภัย นะโอ้โห
อาสวย
All right, I'm done. Hey.
ไม่มีอะไรไม่มีไปครับไป
ไอสองคนนี้มันน่าสงสัยมากไม่ยอมไปนอนมันยืนเฝ้ากง
<laughs> ก็แค่มาดูเฉยๆมาดูมานั่ง
Go to bed, inmate.
ดูเนี่ยที่กรงข้างหน้า
I don't want to sleep. Just leave me alone.
มันสวยก็เลยแบบมานั่งดู
เฮ้ยเดี๋ยวต่อไป
มีอะไรเดินไปครับเดินไปเดินไปไม่มี
มา เอาของไปของดีของดี
อามา
ของดีมาก
นี่ครับมานี่ก่อนเลยเดี๋ยวเขาเดินมาเดี๋ยวเขาเดินมายึกๆๆๆๆ
เฮ้ยไม่เป็นไรนะนิดๆหน่อยๆไป
อา <laughs> โอ้ลีลาลีลาฝากดูด้วยนะโอเค
ได้เดี๋ยวดูให้ ดีๆเลยมันเริ่มมีไฟมาเดี๋ยวดูให้พอกลับมากลับ
ไป โอเคได้ๆฮึบ สวยโอเคๆ ฮึชะอื้อฮือ
ทำเป็นเข้าส้วมทำเป็นเข้าส้วม
นิ่งไว้ก่อนไว้ก่อน ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เดี๋ยวชวนยามคุยให้
ได้ๆฮึบ
อยากคุย ด้วยครับ
Go to bed, inmate.
<chuckles> ดูพื้นหลังแบบว่า
I'm not bothering anyone, am I?
ฮึบ
เฮ้ยกลับไป
เฮ้ยเดี๋ยว
Just leave me be, man.
เฮ้ยอื้อฮือเฮ้ยอื้อฮือ
กลั บ
ฮึบ <chuckles> อุ๊ยไม่เห็นเฉยถามจริงไม่เห็นเฉยเลย <laughs> ได้แล้วมั้งได้แล้วมั้ง
ได้อยู่
อา ฮึบ
หมุนเข้าไป
ต้องกดอุ๊ย
กลับ
อื้อฮืออื้อฮือ
วับ <laughs> มันไม่เห็นได้ยังไงวะต่อตามเลยตาม
<laughs> ไม่เห็นได้ไงอะไม่เห็นได้ไงอะ อะฮะ
เดี๋ยวจะก่อกวนให้ ตามไปเลยตามไปยาวๆเลย
ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
ตามเลย
ฮึบ
โอ้โห
สวยเรียบร้อย
เสียงเหล็กกระจายไม่มีใครได้ยิน
หมดแล้ว <laughs> ว่าแต่มัน
ส้วมที่นี่มันไม่มีท่อมันคำถามคือเราปล่อยตุ้มบุ๋งแล้วมันไปไหนอะ
Lights out.
นั่นสิแสดงว่าพี่ต้องคลานเข้ามาในห้องผมแล้วก็คลานออกไปผ่านรูห้องผมอีกทีหนึ่ง
ว่า ใช่เดี๋ยวเราก็จะรู้กัน
อะฮะแล้วก็ตรงนี้มุดไปได้
ปิดรูดีให้มีปิดรูด้วย
Damn, this smell, man.
เฮ้ย
โอ้โฮกลิ่นแบบ อานี่ไงตามตูดกันมาเลย
กินไม่ดี อ๋อ
นี่ไงพี่น้องคลานตามกันมาครับ <chuckles>
ใช่พี่น้องคานตามกันมาดีเกียว
ดมตูดกันไป <chuckles>
มา
ไปๆๆๆ
เนี่ยถ้าเราไม่ไปเนี่ยนายอยากไปห้องเราไหมแค่นายเลี้ยวขวานายก็ไปเจอห้องเราแล้วนะ
<chuckles> ไม่ดีกว่า
เอาเหรอ
รีบออกไปจากที่นี่กันดีกว่านะ
With this door.
ไหนดูซิอันนี้คือฮึบแล้วก็ สวย ว้าว shit shit man this suck man
มันดูแบบ
โอ้ยอย่าง ลึกอะ
It's a long way down.
โอ้โห
อย่างลึกอะ
โดดไปไม่ได้แน่นอนอ่ะ
We're gonna need something to get down there.
Yeah, we do.
ต้องหาทางลงไปนะฮะ
มีกรง
Check this out.
What are you thinking?
คิดว่าไง อ่ะ
I'm thinking sheets.
อ๋อ
ชีส
นี่ผ้า
All right,
ปู
let me hear it. Then what?
อ๋อต้องเอาไอ้เจ้ารถ เข็นผ้าแล้วก็ให้คน
The guard will inspect it
เข้าไปซ่อน
and then bring it to the back
ใช่ไหม
ใช
room.
่
What do you mean they're gonna inspect it?
ค่อยกลับไปที่ห้อง
ตามแผนเราต้องเนียนไปกับ
Don't worry about it. They don't look too hard.
อุ้ยเขาเช็ค
ที่เข็น
As long as we're
ด้วยอ่ะ
ผ้า
covered in some sheets, we should be fine.
Okay.
ถ้าห่อด้วยผ้าก็น่าจะไม่เป็นไรอ๋อโอเค
สบายสบายแผนนี้เราจีเนียสกันอยู่แล้ว
นะพวก NPC พวกนี้มันโง่กันอยู่แล้วแหละไม่เป็นไรแค่นี้
ใช่
ไม่คณามือครับไม่คณามือ
เราจมูกโด่งขนาดนี้มันยังไม่รู้เลย
<laughs>
Hey.
เฮ้ยมันมีตัวยึกยักของผมเนี่ยน้องผมเนี่ย
I need a laundry cart.
Can I have your number, please?
เดือดร้อน มากเลยว่าหมุนไปหมุน มาเนี่ย
What do you need that for?
ของเขาเริ่ม อาการหนักแล้วเนี่ย
It's rules and regulations. Nothing I can do about it.
ให้เอาไป เอารถเข็นเถอะ
It's the cart, man.
I need your name and number.
มันไม่ยอมสักที
<laughs>
เนี่ยน้องผมของขึ้นแล้วเนี่ย
ปวดมาก <chuckles> ปวดมากอ่ะ <chuckles>
You sure I'm not on the list?
เอา convince
เออแน่ใจ
What's your name again?
ได้ด้วย
นะไม่มีชื่อ
Leo.
เนี่ยลีโอมีไหม ดูใกล้ๆนี่
It's not here.
นี่
Get over here, you idiot!
นี่
ไม่ไหวแล้วแบบ <chuckles> ปวดมาก
ไปหลบนี่
Now let's get that cart.
เห็นเปล่า เฮ้ยได้แล้วโอ้
เอาล่ะไปเอารถกันเถอะ เรียบร้อยเดี๋ยวดูซิ
เห็นเปล่า
All right, let's cover you with sheets.
พละกำลังเนี่ยเราแก้ไขได้ทุกอย่าง
เอาแล้วนี่ไง
Damn, it smells like shit in here.
ไป
Shh, keep your voice down.
Hurry, put in more sheets.
ตรงนี้เพียบเลย
เอาอีกเอาอีกไม่พอไม่พอตัวผมใหญ่ติดจมูกอะ
ต้องเอาอีกเอาอีก ได้จมูกนี่จะยื่นออกมานอกรูแล้วเนี่ย
จมูกมันใหญ่
<laughs> ฮึบได้ ยัง
Okay, we're all set.
โอเค
ได้แล้วได้แล้ว
Cover yourself.
เดี๋ยวเราก็ไป ต้องกดอ๋อ
อ๋อ
โอเค
นี่
ไป ไปไปตรงนี้น่าจะฉลุยตรงนี้น่าจะฉลุยขออนุญาตเข้านะครับขออนุญาตเข้าไป
เนียนเนียน
นี่มีแต่ผ้า โอเคมีแต่ผ้า
ใช่มีแต่ผ้า
เห็น ไหม
Okay, see what we have here.
เจ
Hey, what the fuck, man?
อุ๊ยอุ๊ย
What are you doing? Come here, get these guys.
อุ๊ย <laughs> เรียบร้อยโดนเลยครับ
Put them in the hole.
<laughs> ไม่ได้เหรอ
<chuckles> เอาโดนขังรูเฉย <laughs> อยู่ดีๆพี่เป็นจ๊ะเอ๋เขา <laughs>
<laughs> เมื่อกี้มัน ภาพในจินตนาการเฉยๆว่าสมมุติเราไปจ้า
Okay, see what we have here.
เอจะเกิดอะไรขึ้น
All right, looks good.
โถ
Get out of the way.
Get out of the way เอ้า
อ้าว
เขาไม่ให้ผมเข็นไปอ่ะ
Okay, time to get rid of that guard now.
เอาล่ะได้เวลาจัดการกับไอ้เจ้านี่
ว่าแต่เราออกไปได้ยังวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ดู
ตอนนี้ยังไงดี
What are you doing?
ปลอดภัยนะดูปลอดภัยนะ
Get the...
อุ้ย
สวัสดี เราเอง
What the hell?
เอา what the hell
เอ้า
Jess, grab the other one.
Yes <laughs>
You go into the hole, boy.
เอาเจ๊ง <laughs>
ทำไม
คุณพี่ผีผลามอะครับคุณพี่ผีผลามอะ <chuckles>
ไม่ท่าทางจะไม่
ไปเข้าที่เดิมเลยเข้าที่เดิม
work ฮะไปสลับตำแหน่งกันดีกว่าโอเคตอนนี้เข็นอยู่อย่าเพิ่ง
โอเค
น่าต้องรอกาดออกมาก่อน
<clears throat> เรียบร้อยประจำตำแหน่ง
อย่าเพิ่งเซอร์ไพรส์
<chuckles> ไม่
เฮ้ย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 
อุ๊ยอ้าว อ้าวอ้าวอ้าวมันออกมาเองมันออกมาเองเฉยเลยมันออกมาเองเฉย โอ้โฮเอาเสียตกใจเฮ้ยเดี๋ยวๆไม่เห็นอะไม่เห็นจริงอะ
เฮ้ยลบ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 
<laughs>
อุ้ยดีนะมันไม่เห็นนะเมื่อกี้คือแบบจอเรานี่แบบเห็นแบบเซอร์ไพรส์ออกมา
อุ๊ย <laughs> มันไม่เห็นจริงๆนั่นน่ะเรายังออกไปไม่ได้โอเค
เฮ้ย นี่มียั่วยุนี่ด้วยยั่วโมโห
โอ้โฮอา ตำ
นี่
อุ๊ย
ตบหัว
ตบหัวเฉย
What? It was him. I didn't do anything.
เฮ้ยไอ้นั่นมันตบ หัวนาย
Why the fuck you do that for, man?
อ่ะไม่ใช่ฉัน
Hey, jackass.
เฮ้ยไอ้ ง่าง
You just punched me in the head?
Who the fuck do you think you are,
Huh?
เออดี
man?
Mind your own fucking business, all right?
I want to turn you into
Provoke
You want me to fuck you up?
goddamn smelly ass motherfucking
I'm gonna fuck you up right now.
ไอ้พวก
เฮ้ยเอ้ยมันต่อยกันแล้ว
raccoon, motherfucker.
มัน <chuckles> อุ๊ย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 เขาจะตีกัน แล้ว
What the hell?
เออผลักกันไปผลักกันมา
Break it up, guys.
แล้วเขาไม่ต่อยกันด้วยนะหรือเปล่า
Stop! Enough!
เออเนี่ย บอก
Get out of the
อา
แล้ว
way!
เรียบร้อย
Come on now!
It's locked.
กำลังนี่
อ้าว
Get off each other!
แก้ไขปัญหาทุกอย่าง
ล็อกอยู่เฉย
Stop!
ล็อกแฮะ
อาผมต้องไปเปิดให้ใช่ไหม
ใช่ใช่ต้องไปเปิดให้
ได้ๆๆแป๊บหนึ่งไป
นายทำอะไรอ่ะ
อืม ขึ้นได้อาขึ้นได้โอเค
อ๋องี้ มา
Hey, Vincent,
อะฮะ
give me some sheets.
โอเคแล้วก็ยื่นผ้าให้โอเคฮึบฮึบ
On it.
เยี่ยมเยี่ยม
กด
แล้วทำไม
ได้ไหม ได้ไหม
เอ๊ะ
เอ๊ะ
มันเกิด อะไรแปลกๆเอ๊ะ
เอ๊ะ เอ๊ะ
เอ๊ะ
แป๊บหนึ่งนะเอ๊ะ
อ๋อ
อ้าวอ้าวอ้าวบั๊ก <chuckles> อ๋อมันบั๊กนี่เองโอ เค
Come on, bring me some
มันบั๊ก
ไปยัดเข้าไปยัดเข้าไปฮึบ
sheets. On it.
อยู่ๆนึกว่าเป็นคนหยิ่ง
อาสวย <chuckles> ก็นั่นน่ะสิ
อยู่ๆเป็นคนหยิ่งไม่ยอมทำตามแผน โอ้ยต้องการแสงสว่างในชีวิต
อ๋อต้องไปตรงนู้นโอเคต้องมีไฟ ไหนตรงนี้สินะ
ขอแสงสว่างในชีวิตหน่อย
อาหมุนไปครับ
Another valve over here, Leo.
หมุนไป
ได้ได้
เปิดวาล์วให้หน่อย
นะ โอ้โหนี่มันก็สว่างไปนะ ตรงจอแล้วนี่คือแบบหน้าขาวอ่ะ
<chuckles> นะ
น่ากลัวเรามอง
Looks like that one stopped the
แบบว่า
ไม่เห็นเหรอ
นึกว่าไฟจะติดๆดับ
water flow.
ต้องหาวิธีปีนแล้วอ่ะ
Here, give me your arm.
ๆอ๋อ
What for?
Because I've got an idea.
เอามือเอาแขน มา
Turn your back against mine.
มีไอเดียแล้วโอเคหันหลังชนกัน
หันหลังชนกันเหรอ
อ
Are you kidding me?
เฮ้ย
าแล้ว ก็ไต่ขึ้นไปด้วยขา
Just remember to push against my back.
นายเคยดู
จะได้เหรอเนี่ย
Emperor New Groove ไหม
It's never gonna work.
<laughs>
Relax.
โอ เคจะ
It's too high,
แอนิเมชัน
รอดไหมเนี่ย
man.
ดิสนีย์ อ่ะ
I used to do this as a kid all the time.
สูง มากเลย
You're nuts.
โอ้โฮ อุ๊ยอุ๊ยเดี๋ยวโอ้โฮมันมี
เออ
skill check
ใช่
It'll be much quicker if we go
อันนี้ต้องไปพร้อมกันให้
มันมี
together at the
เกียวเฮ้ย
skill check
same time.
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
Okay.
โอเคๆ
ใจเย็นๆเกียวใจเย็นๆ
อ๋อ <laughs> โอเคๆ
นี่คือเรายังไม่ทันได้ไปหนึ่งก้าวเลยนะเราก็ตายแล้วอ่ะ
พร้อมนะ Rescue Shrek Rescue มีคนเดินผ่านไปมาด้วย
เยี่ยม ใช่เขาไม่เห็นเราหรอก
Rescue Shrek อื้อฮือปั่น point รัวๆไปครับจังหวะนี้ฮึบ
ใช่ใช่ใช่
ฮึบ ฮึบ
ว้า
อุ๊ยอุ๊ยผ่าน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 
เอออย่า
ฮึบโอเค
เอาจะผ่าน
ฮึบ
เอา
โอ้ยดูใจเย็นใจเย็นใจเย็นรอใครรอใครรอพี่ใช่ไหมรอพี่โอเคสวย
อย่าพึ่งใจเย็นใจเย็น ใช่รอโอเค
ฮึบ ฮึบโอเคสวย
มันจะถึงอยู่แล้วอ่ะเมื่อกี
โอเค ได้ละ
้พลาดทีที่
อุ้ยแล้วมัน <chuckles> พี่เสียวอ่ะเมื่อกี้ <chuckles> แล้วมันเอาแขนออกจากกันได้ยังไงกันอ่ะ
นั่นสิ
โอ้โห โอ้โหยื้อขึ้นมา
At last. Afraid of heights?
ในที่สุด
Something like that.
กลัวความ สูงด้วย
Are you fucking serious?
<chuckles>
A wrench would be nice.
เอาติดข้างบนน่ะ
ต้องใช้ประแจ
ต้องการประแจฮะ
There's only one place you can get that, the workshop.
ต้องไปที่เวิร์กช็อป
Yeah.